สาระการเรียนรู้ธรรมชาติแห่งชีวิต สรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษาธรรมชาติแห่งชีวิต จากการศึกษาพบว่าคนและต้นกระเจี๊ยบมีลักษณะร่วมกันหลายด้านเช่นการเจริญเติบโตเป็นลำดับขั้นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าและการสืบพันธุ์แต่มีความแตกต่างกันในวิธีการเคลื่อนไหวการได้รับอาหารและโครงสร้างร่างกายโดยคนเคลื่อนไหวได้อิสระรับอาหารจากภายนอกและมีโครงสร้างเป็นกระดูกและกล้ามเนื้อขณะที่ต้นกระเจี๊ยบเคลื่อนไหวจำกัดการเจริญสร้างอาหารเองด้วยการสังเคราะห์แสงและมีโครงสร้างเป็นรากลำต้นใบและความรู้ที่ได้ช่วยให้เข้าใจความเหมือนและความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดและเห็นความสำคัญของกระบวนการดำรงชีวิตของแต่ละชนิด รูปลักษณ์ต้นกระเจี๊ยบ ลำต้นเดือนที่หนึ่งลำต้นมีความยาว ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรลักษณะลำต้นตั้งตรงรากแข็งแรงใบเพิ่มมากขึ้นเดือนที่สองลำต้นมีความยาว สี่สิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรลักษณะลำต้นยืดสูงแต่กิ่งข้างเรือนพุ่มชัดเจนเดือนที่สามลำต้นมีความยาว แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรลักษณะพุ่มแน่นใบดกเตรียมเข้าสู่ระยะออกดอกใบเดือนที่หนึ่งรูปร่างใบเว้าเป็นแฉก สามถึงห้า แฉกลักษณะมีใบจริงเพิ่มต่อเริ่มประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า ใบเดือนที่สองใบจะยิ่งแตกแฉกชัดเจนมากขึ้นแต่กิ่งใบหนาแน่นอาจมี สิบห้าถึงยี่สิบ ใบต่อหนึ่งต้นเดือนที่สามใบมีจำนวนมากขนาดใหญ่รูปเว้า สามถึงห้า แฉกขอบใบหยักพาเลื้อยแตกกิ่งมากใบรวมทั้งต้นอาจมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ใบ เมล็ดเดือนที่หนึ่งและสองกระเจี๊ยบแดงยังไม่ออกเมล็ดไม่มีกลิ่นเนื่องจากอายุยังน้อยเมล็ดยังไม่เจริญเติบโตเดือนที่สามเมล็ดกระเจี๊ยบแดงมีจำนวน ยี่สิบเจ็ด เมล็ดมีกลิ่นอ่อนๆแบบเขียวสดบางครั้งก็จะเป็นกลิ่นเปรี้ยวฝาดเล็กน้อยกลิ่นยังไม่ชัดเจนแบบเมล็ดแก่ผลเดือนที่หนึ่งและสองกระเจี๊ยบแดงยังไม่ออกผลเดือนที่สามกระเจี๊ยบแดงออกผลที่โตเต็มวัยและมีสีแดงเข้มด้านคุณสมบัติเปรียบเทียบกับสมรรถภาพของตนส่วนของลำต้นกระเจี๊ยบแดงเปรียบเสมือนลำตัวของคนที่เป็นจุดศูนย์กลางสำคัญซึ่งเป็นที่รวมความแข็งแรงที่รองรับส่วนต่างๆสรุปคติธรรมหรือข้อคิดเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตการปลูกและสำรวจต้นกระเจี๊ยบแดงจึงเป็นมากกว่างานอดิเรกแต่เป็นปรัชญาในการใช้ชีวิตที่สอนให้เราเติบโตไปพร้อมกับความเข้าใจ